โอเคเราก็มาลุยกันต่อใน Pokemon Run and Bun ในถ้ำนี้จะเป็นถ้ำที่มีแก๊งแมกมาอยู่เต็มไปหมดเลยนะ เป็นถ้ำของแก๊งแมกมาแหละ ต้องมาจัดการเจ้าพวกแก๊งแมกมานะ ถ้ำนี้นี่ถ้าจำไม่ผิดจะมีกาดอนเลยนะทุกคน กาดอนนี่ก็จะเป็นพวกโปเกมอนในตำนานเลยนะ ของภูมิภาคนี้ เจอทีมแมกมาคนแรกนะ Dragon Pulse ใส่ไปเกือบหมดหลอดแล้วนะ ระเบิดตัวเองนะครับ โอ้โหทำให้เราเสียโปเกมอน Mega อย่างรวดเร็วเลย เจอริซาดอนตัวนี้ ขอเปลี่ยนดีกว่า อ้าว หลบเครื่องเคว้งได้ ถือว่าสวยเลยนะ เรียบร้อยไปในทีเดียวนะ โดน Stone Edge ล่วงไป เพนทารอสตีไวกว่าเรานะ เอาวินดี้ลงมาเจอดีกว่านะ ตีมิด เข้าทางละ ติด burn ด้วย เรียบร้อยนะ อ้าว ตัวเดียวกันเลยแฮะ โอเค ฝั่งนู้นตีมิด ได้ต่อ2ทีนะ แต่ว่าผมไม่กล้าตีท่าอื่นนะ เพราะกลัวมันช้ากว่านะ เจอโปเกมอนน้ำหน่อย Surf ไป หมดหลอดนะ ตัวนี้เหรอ Surf ไปก่อน ไม่เข้าเลยนะ Energy Ball ตามไป จะครึ่งหลอดแล้วนะฝั่งโน้น ยุนเกเลอร์ไซซิดยังไม่หมดหลอดอีก โอเค หมดหลอดสักทีนะทุกคน อันนี้ได้เป็นหิน Mega นะครับ โปเกมอนวัวนะ วัวไฟดิน มาเจอกันอีกแล้ว ทีมแมกมา อันนี้ผมก็กลับไปฮิวมาแล้วนะทุกคน ตัดภาพมาเหมือนเดิม ล่วงไปในทีเดียวเลยนะ อากอน Dragon Pulse ไป โดนเครื่องเคว้งนะ HP แดงแล้วฝั่งโน้น แต่เราก็ยังแพ้อยู่ดีนะ ปิดด้วยตีเร็ว ตัวนี้สายฟ้า เราทำได้แค่ตอดมันนะ เราน่าจะช้ากว่ามัน ไวชาร์กใส่เรา เราล่วงไม่เป็นไร เรายังเหลือตีไว้อีกตัวหนึ่ง โอเคล่วง ตัวนี้เราแพ้ทางอ่ะ ขอเปลี่ยนนะ ลงมาเจอท่าไฟนะ ดีแล้วที่เราเปลี่ยนไม่งั้นน่าจะล่วงนะเมื่อกี้ เคว้งเคว้งไปทีเดียวจอดเลยนะ เคว้งเคว้งไปอีกที โอเค ยังดีที่เราตีไวกว่านะ ตัวนี้เราไม่สามารถปิดได้ด้วย Intermediate Speed นะ ลุยกันต่อนะ เราก็ฮิวมาแล้วเหมือนเดิม ใช้โปเกมอนกันค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ยในถ้ำนี้ พวกทีมแมกมาเนี่ย Fake Out ไปก่อนนะ Surf ไปอุ้ยโดน Python Chop เกือบร่วง หมัดน้ำแข็งด้วย แต่ว่า HP มันน้อยแล้วนะโอเค เหลืออีก4นะฝั่งโน้น เราไม่ได้ตีนะมันไวกว่า เอาไฟก้อนลงมาดีกว่านะเผื่อโดนเพิงเพลง มันเปลี่ยนหนีแต่ตัวนี้เราสู้ได้อยู่นะ Stone Edge ไปนะ โอเคร่วงไปนะ ตัวนี้กลับมาอีกแล้ว กลับมาปิดงานเรานะ ต้องเจอ Mega เรา ติดชาโอเค นี่โปเกมอนตัวนี้ที่เราเพิ่งได้หิน Mega มาเมื่อกี้นะเจ้าวัวไฟ ไฟดินนะตัวนี้ เพิงเคว้ง โอเค ถ้าผมเจอประเภทดินผมก็ตีแต่ Dragon Pulse อย่างเดียวเลยนะถ้ามังกร ตัวนี้โซเลอัสเหรอล็อกชิวไปนะ อีกทีหนึ่งเรียบร้อย โดนท้าสู้อีกแล้วนะ รอบนี้เราเปิดด้วยเดนริวเลยนะ Dragon Pulse ไป อีกทีนึงนะเรียบร้อย ถือว่าคุ้มแล้วนะทำให้อีกตัวหนึ่งโลได้ด้วย เรียบร้อยไปอีกตัว คายเอ็นจิชิ ใช้ท่าหาวใส่เราโอเคมันล่วงนะทุกคนโดนไปทีเดียวล่วงเลย เราหลับแล้วเพราะเราไม่ยอมเปลี่ยนโปเกมอนนะ แต่ว่าเราก็ทำให้ฝั่งโน้นล่วงไปได้ด้วยก็ถือว่าคุ้มนะ ตัวสุดท้ายนะฝั่งโน้น HP เหลืองแล้วนะเปลี่ยนโปเกมอน ผมจะพยายามรักษาโปเกมอนไว้นะตรงนี้ เลยทำการเปลี่ยนโปเกมอน เพื่อที่เราจะได้สู้2คนค่อยกลับไปฮิวทีนะไม่งั้นเราต้องเหนื่อยตลอดนะสู้ทีฮิวที แต่มันก็ค่อนข้างรักษาโปเกมอนยากอยู่เพราะว่าเทรนเนอร์มันใช้โปเกมอนค่อนข้างเยอะ มันก็เลยทำให้เราลำบากในการต่อสู้นะ เราก็จะฟื้น HP ด้วยโอราเบลลี่นะ โปเกมอนเราก็ล่วงจากการต่อสู้เมื่อกี้ไป2ตัวนะ เราก็ไปเท่านี้แหละไปเท่าที่มีนะ4ตัว เจอมังกรนะ Aura Sphere ไปก่อนโหโดนท่าประเภทไฟอ้าวฝั่งนู้นตีว่าวโอ้เข้าทางเลยขอบคุณมาก ไอ้เมื่อกี้น่าจะตี Intimidate Speed นะอย่างน้อยก็น่าจะได้ต่อ เราพลาดไปแล้วนะทุกคน ตีไม่เข้าเลยตัวนี้HP เหลืองไม่คุ้มเลยตัวนี้ลงมา ไฟก้อนแล้วกัน ถ้าไฟไปนะเรียบร้อย ตัวนี้เอาเป็นโครงเคว้ง เรียบร้อยนะโดนไป3ทีเลยแผ่นดินไหว โครงเคว้งไป โดนดราก้อนเพาล่วงนะแต่ว่า HP ฝั่งนู้นน้อยละเราน่าจะไวกว่าโอเค มาลุยกันต่อ5ตัวอีกแล้วนะใช้โปเกมอนเยอะมากสำหรับถ้ำนี้ นี่น่าจะเป็นข้อเสียของซีรีส์นี้นะทุกคน การที่ต่อสู้ทีฮิวทีเนี่ย มันทำให้คนแบบเบื่อนะ เบื่อแล้วก็มันทำให้เราเสียเวลานะ ในการสู้เสร็จแล้วไปฮิวสู้เสร็จแล้วไปฮิวนะ นี่ถ้าผมเล่นปกติแบบไม่ได้ทำซีรีส์นี้ลง ผมก็คงเลิกเล่นไปนานแล้วนะซีรีส์นี้ ถ้าผมไม่ตัดฉากไปฮิวนี่คือคลิปน่าจะประมาณชั่วโมงกว่าได้เลยนะ มาเราก็กลับเข้ามาในเกมกันต่อนะ บนไปละ เลิกบนเล่นต่อ ทำแล้วก็ต้องทำให้จบ Stone Edge ไปนะตรงนี้ โอเคล่วง ลุยกันต่อ ข้างหน้านี่จะเป็นการต่อสู้แบบ double battle ซึ่งเราต้องเอา2ตัว combo เราขึ้นมาหน้านะ combo ของเราสายฟ้าดินนะ ต่อสู้ 2-2 ใช้เหมือนเดิมเลยนะ combo เรา แต่ว่าผมจะไม่ใช้เครื่องเคว้งดีกว่านะ มันจะทำให้สายฟ้าเราโดนด้วย ฝั่งโน้นตีไวกว่านะ เลือกโจมตี Mega เราทั้งคู่เลยนะ ไม่ค่อยแรงเลยนะ combo เรารอบนี้ แต่ว่าทำให้ฝั่งโน้นติดชาได้ตัวหนึ่ง เกือบล่วงตัวหนึ่งนะ โอเคล่วงไปตัวแล้ว Mega เราเหลือ HP นิดนึงยังไม่ล่วง น่าจะได้ตีทีหนึ่งไม่ได้ตีนะ แต่เมื่อกี้เราเห็นจะล่วงแล้ว เราก็เลยใช้เครื่องเคว้งนะ ถือว่าค่อนข้างคุ้มละ แต่เครื่องเคว้งเราค่อนข้างเบานะสำหรับไฟก้อนเวลาใช้ Earth Powder ไปนะ ใส่มิวแทง HP เหลืองนะ ฝั่งนู้นลงไป2นะ ตอนนี้ Close Combat ไปเลย แล้วก็ Earth Powder เหมือนเดิม โดน Air Slash ล่วงไปนะ โอเค มิวแทงก็ล่วง มันส่งเป็นดอนแพนมานะ เราเอาตัวนี้ไปแล้วกัน Mega Drain นะ ดูทีพีทีเดียวจอดนะ ดอนแพน ลุมนะ ฝั่งนู้นเหลือตัวเดียว Close Combat ไป ดู HP ดู HP แทบไม่เข้าเลย Aura Sphere ไปนะ Energy Ball เราโดนไอ้นี่ล่วงไปเลยนะ Solar Beam เอาประเภทไฟลงมานะ เรียบร้อย เฮ้ย ยังเหลืออีกตัวเหรอ อ๋อ แสดงว่ามันแพ้ไปคนหนึ่งก่อน เหมือนเราตีแต่ฝั่งเดียวนะทุกคน ไม่ได้ใช้ท่า Surf ด้วยล่วงไปก่อนเลย วินดี้ร่างปกติเจอกับวินดี้ร่างฮิชุยนะ ตอนแรกวินดี้ของเราก็เป็นร่างปกตินะ แต่ว่าเราไปแลกเปลี่ยนมา ก็สามารถไปแลกเปลี่ยนกันได้ที่เมืองที่มียิมที่1นะ part นี้ดูทรงแล้วเราก็น่าจะได้สู้แต่กับทีมแมกมาทั้ง part นะ พอเยอะแยะมากเลยนะในนี้ทีมแมกมา Mega เราเจอกบนะโดนแผ่นดินไหวร่วงไปเลย เดี๋ยวเอาตัวนี้ลงมานะ Fake Out ไปก่อน โดน HP Stealth Rock ใส่เรานะ ยังจะเหลืออีกนะ HP นิดนึงเนี่ย เหลือให้เราโดนโจมตีนะ Energy Ball ไม่เข้าเลยนะทุกคน เราโจมตีมิดตัวนี้ต้องเจอประเภทไฟนะ โอเคเรียบร้อยเหลือ2ตัว เรามึนนะตีไม่ออก โอเครอบนี้ตีออกก็ร่วงสิ อันนี้ขอต่อดีกว่านะ เพราะว่าเราแพ้ทางมันอยู่แล้ว หญ้าเราก็ร่วงไปแล้วนะ เอาเป็นพลังจิตแล้วกัน คารามายนะ บัฟตัวเอง พลังจิตเราแทบไม่เข้าเลยเนี่ย HP มันแดงละโอเค ได้ Full Restore นะตรงนี้ โดนท้าสู้อีกแล้วครับทุกคน โอเคโดนสายฟ้าเราร่วงไปตัวนี้ใช้สายฟ้าไม่ได้นะ Dragon Pulse ใส่ไปเหลือ HP 2นะทำร่วงได้อีกตัวนะ คุ้มมากเลยนะ Mega เราค่อนข้างแข็งแกร่งเลย อ้าวเป็นโซเลอัสเหรอ เรียบร้อยไปนะแผ่นดินไหว อันนี้คือตัวที่มันก๊อปปี้ไปนะ ใช้ท่าไฟไปนะ โอเคร่วง ตรงนี้เดี๋ยวใช้โอลาเบลลี่เหมือนเดิมนะถ้าโปเกมอนผมเหลือเยอะๆผมจะไม่กลับไปฮิวเลยนะถ้าเหลือสัก4ตัวอะไรแบบเนี้ยเราจะลุยกันต่อเลย เดี๋ยวขอกิฟโอลาเบลลี่ให้ด้วยนะ ภาคนี้นี่คือถ้าเราโดนตีไอเทมกระจุยนี่ก็คือกระจุยเลยนะทุกคนไม่กลับมานะ ถ้าโดน Knock Off ตีกระจุยไปแล้วอะ ได้ TM13 นะเพรับ เมื่อไหร่เราจะถึงเนี่ย ถึงครึ่งทางหรือยัง ตัวนี้ไว้ตัวแรกดีกว่านะทุกคนเพราะว่าในนี้มันใช้โปเกมอนไฟค่อนข้างเยอะ แต่โปเกมอนเราก็ไม่ได้ได้เปรียบนะเพราะว่าเป็นน้ำหญ้านะ ก็เสียเปรียบไฟอยู่ดีเสียเปรียบไฟครึ่งหนึ่งได้เปรียบครึ่งหนึ่ง <laughs> สลับมาแต่เราไม่ได้เจอโปเกมอนประเภทไฟตัวแรกนะเนี่ยโดนน้ำพิษร่วงไปเลยอ่ะทุกคน พลังจิตละกัน Aura Sphere ไปนะ โอ้ยเกือบหมดหลอดแรงอยู่ โอเคเรียบร้อย ตัวนี้ ตัวนี้ต้องเจอตัวนี้ดีกว่านะไฟเจอไฟ HP มันเหลืองอ้าวมันตีมิดนะ ขอบคุณเลยที่ตีมิด เราน่าจะพลิกเกมได้นะแต่ว่าฝั่งนู้นเหลือ2ตัวไอเทมเราก็จุยไปแล้ว โอเคโดน Close Combat ทีเดียวร่วงนะ เกือบแย่แล้วนะลูคาริโอช่วยให้นะตบ3ตัวเลย นี่รูอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรเลยนะ มาสู้กันต่อ ดู HP มานะ HP เหลืองแล้ว โอเคล่วงไป ตัวนี้เหรอ เพิ่มพลังโจมตี ตีแรงมากทุกคน แค่ทีแรกเราก็จะหมดหลอดแล้วนะ ท่านี้มันจะออก2ทีนะ ลงมาติดพิษนะ ฝั่งนู้นใช้ protection 2รอบเลยนะ สาย burn นะเนี่ย โอเค โดนเราไปทีเดียวจอด เรายังติดพิษอยู่ โอเค ล่วง เรียบร้อยนะโปเกมอนเรา ตัวนี้ต้องเจอท่าสายฟ้านะ มันเป็นพิษที่โปเกมอนตัวแรกของฝั่งนู้นวางไว้นะ เป็นกับดักนะ ก็ถ้าเรามีการเปลี่ยนโปเกมอนลงมาหรือมีการสวิตช์ลงมาพิษมันก็จะติดให้เราอัตโนมัตินะ โอเคล่วงสักที เราตีท่าต่อสู้ไม่ได้นะ มันเป็นไฟผี ตีท่าเหล็กไปแล้วกัน ไม่ได้ตีนะ ล่วงก่อน เอาเป็นไฟก้อนมาเจอ ตีมิดกันทั้งคู่นะ โอเค รอบนี้เราตีไม่มิด แต่เราติดไฟ มันตีเราแรงนะเนี่ย เหลือ HP 2นะ ยังดีนะ ยังได้ต่อ1ทีนะ ใน HP 2 Dark Pulse ใส่เรามานะ Aura Sphere สวนไปเรียบร้อย แต่เราเหลือ HP แค่2 แล้วเป็นโปเกมอนตัวสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวทำการรักษาก่อนทุกคน ถ้า HP หมดนี่คือ เราก็ warp ไปโปเกมอนเซ็นเตอร์อัตโนมัตินะ <laughs> แก้พิษเรียบร้อยนะ ตรงนี้มี Max Revive นะ แล้วก็กลับไปฮิวมาเรียบร้อย ลุยกันต่อเนื่องนะ อันนี้เราเข้ามาในโซนที่ว่าถ้าเราอยู่ในโซนเนี้ย มันจะต้องโดน burn HP ไปตลอดแล้วนะ เป็นสภาพของพื้นที่นี้นะ เกือบล่วงนะคารูล่า โอเคล่วงไปสักที Intense Speed ไปนะ โดนท่าไฟนะ ตัวนี้ต้องเจอหินถล่ม โอเค อ้าว ยังไม่ร่วงเหรอ โดนหลอกสายตานะ <laughs> นี่คือ skill หลอกสายตาใช่ไหม น่าจะไม่ใช่ น่าจะเป็นที่ตาผมเอง <laughs> ร่วงไปแล้วนะ วินดี้ฮิชุยเรา Mega นะ แล้วก็ตีท่าสายฟ้า หมดรอบ ตัวนี้ดูด HP แล้วนะ ดูด HP เราอีกแล้วนะ ตัวนี้2รอบละ เราเหลือ HP 5 โอ้โห ร่วงเลยนะ ไฟก้อน Protection ใส่เรา โอเค เรียบร้อย สู้อีกแล้ว แต่เราน่าจะใกล้ถึงตัวบอสซากากิแล้วนะ น่าจะสู้อีก2คนนะ 2-3 คนนะ เรียบร้อยไปนะ โปเกมอนตัวแรกของเรา เจอสายฟ้าแล้วกันนะคิดอะไรไม่ออกส่ง Mega มาเลยนะ โอ้โห Mega เราก็เกือบร่วงนะทุกคน เลย HP 14โดน Fake Out ร่วงไปเลย กาโอกาเอ็นเหรอ เราไม่มีประเภทน้ำเหลืออยู่แล้วนะต่อสู้เจอต่อสู้แล้วกัน เรียบร้อยนะตรงนี้ Close Combat เราไวกว่านะ แต่เราก็ร่วงนะ มันสวิตช์โปเกมอนมาด้วยนะเนี่ย Intense Speed เปิดไปก่อนนะ โดนดูด HP ตีไฟไป มีท่าหุ่นไลกาด้วยนะ ล็อกชิวไปนะเกือบหมดหลอด ปิดด้วยตีเร็ว เราเหลือ HP 9นะ น่าจะได้ต่อทีอ้าว มันระเบิดตัวเองเฉยเลยนะทุกคนอย่างนี้เราคุ้มนะขอบคุณเลยนะเนี่ย <laughs> มาตีกันต่อ Mega ไปนะ ดากอนเผา HP เกือบหมดแล้วโอเค2ทีร่วง สนามนี่มัน burn HP เราแรงอยู่นะ ภูมิอากาศแถวนี้ ใช้ท่า Surf ไป เกือบหมดหลอดนะ โอเคร่วง ติดพิษไปนะฝั่งโน้น ไฟก้อนละกัน มันตีเราค่อนข้างแรงเลยนะ ไม่ร่วงนะโอ้โห โอเคดีนะที่มันโดนพิษร่วง คือตีแรงมากเลยนะ ส่งโปเกมอนไปผิดนะ พลังจิตไม่ค่อยชอบพิษเท่าไหร่ โอเคร่วงไปนะ ตัวนี้เข้าทางแล้วนะโดนท่าไฟไป สู้ต่อนะ เฮ้ยคนนี้น่าจะเป็นพวกระดับผู้บริหารแล้วนะ โดน Flamethrower นะ ติดชานะฝั่งโน้น โอเค แต่เราโดนสภาพภูมิอากาศเล่นงานอยู่นะทุกคนตอนนี้ burn HP เราค่อนข้างแรงนะ Mega เราร่วงไปแล้ว ตัวนี้ลงมาแล้วกัน โอเคเรียบร้อย พลังจิตกับต่อสู้อ่ะใครได้เปิดก่อนนี่คือแบบ แทบจะชนะเลยนะ เพราะถ้าต่อสู้เปิดก่อนนี่ เราก็พลังป้องกันต่ำนะเราก็น่าจะต้านไม่ไหวเหมือนกัน เปลี่ยนตัวหนีเราเท่ากับว่ามันหลบเคืองเคว้งไปด้วยเลยนะ โอเคตัวนี้โดนล็อกชิวร่วง กลับมาเจอกันอีกแล้ววิกตินี่ แฮสแมนนะเรียบร้อย ผมเริ่มไม่ชอบสภาพภูมิอากาศแถวนี้แล้วนะมัน burn HP เราแรงอ่ะทุกคน เหลือ2ตัวนะ คาบิกอนโอเค ตัวสุดท้ายของฝั่งโน้นแล้วนะ ตี speed ไปนะ Mega ด้วยนะทุกคนตัวนี้ผมน่าจะมี Mega อยู่นะน่าจะมีทั้งหินแล้วก็ตัวโปเกมอนเลย ผมจับมาพัดที่แล้วนะผมจำได้ โอเคเรียบร้อยนะตัวนี้ มาทุกคนผมได้จัดปาร์ตี้ใหม่มาแล้ว ปาร์ตี้ใหม่ของเราก็มีเปลี่ยนมา3ตัวนะ ตัวแรกจะเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้เราจับได้ใน part ที่แล้วเลย แล้วก็เอามา up level ให้นะ ภาคนี้เราไม่ต้องซีเรียสเรื่องการ up level อยู่ละ ก็เป็นร่างสุดท้ายแล้ว แล้วก็ตัวนี้หลักๆที่ผมเอามาใช้อ่ะ เพราะว่ามันมีท่าระเบิดตัวเองนะทุกคน เผื่อจะได้ใช้นะก็เลยเอามา เพราะว่าเราต้องสู้กับแม็กกี้แหละ เลยเอามาเตรียมไว้นะท่านี้ หลักๆก็เอามาแค่นี้นะ ส่วนตัวนี้ เราเข้ามาเพราะว่าเรามีร่างวิวัฒนาการ Mega ของมันอยู่นะ แต่ว่าผมจะไม่ได้ใส่ตรงนั้นให้นะ จริงๆที่ผมเอาตัวนี้เข้ามาก็เอามาแก้โปเกมอนพลังจิตนะ ที่เราต้องเจอ ก็ได้เป็นปาร์ตี้เซตนี้นะ ได้ TM34 อันนี้เป็นท่าระเบิดตัวเองเลยนะทุกคน โอเค เรามาเจอแม็กกี้ละ เดี๋ยวขอเปลี่ยนโปเกมอนตัวแรกนะ เอาเป็นดากะเพราตัวแรก เพราะว่าถ้าเราเป็นเดลิวตัวแรกอะ่ะ เราน่าจะเละนะทุกคน เพราะว่าฝั่งนู้นอ่ะ จะใช้เป็นกาดอนตัวแรก ซึ่งสายฟ้าทำอะไรดินไม่ได้นะ ดากะเพราลงมานะ เพื่อทำให้ติดไฟนะ เวลามันติดไฟอ่ะ มันจะติดสถานะ แล้วก็มันจะช่วยลด damage ฝ่ายตรงข้ามได้นะ ทำให้มันติดสถานะไปนะ อะไรแบบนี้ แล้วก็เอาตัวนี้ลงมา ใช้ท่าระเบิดตัวเอง เรียบร้อยนะทุกคน นี่คือวิธีจัดการกาดอนของผมนะ จริงๆเราสามารถจัดการแบบอื่นได้นะ แต่คือถ้าเราจัดการแบบอื่นอ่ะ กาดอนเวลา HP มันน้อยอ่ะ มันมีการเด้ง HP ขึ้นมานะ ผมก็เลยใช้วิธีนี้นะ เพื่อให้มันแบบไม่ต้องเจอการเด้ง HP นะ ในการ battle ก็ไม่สามารถเปลี่ยนโปเกมอนได้นะ Dragon Pulse ไปเลย โอเคร่วง แต่เราเหลือ HP 2 นะร่วงอยู่ดีนะทุกคน เพราะสภาพพื้นที่นะ ลงมาเจอหญ้านะ เข้าทางเลยนะ ถ้าเจอตัวนี้ ส่งเสียเปรียบมานะ แต่ว่ามันได้ตีก่อนเรานะเมื่อกี้ เจอกับโปเกมอนมิวนะ เราเปลี่ยนโปเกมอนไม่ได้เหมือนเดิมนะ ก็ขอแค่ตอดไปทีนึงนะเมื่อกี้ ส่งตัวนี้ลงมานะ เพื่อแก้ทางมิว Sucker Punch นะ เรียบร้อย Sucker Punch ก็เป็นท่าที่ตีออกเร็วนะท่านี้ ตัวสุดท้ายของฝั่งโน้นแล้วนะ เป็นเอลกา Mega ด้วยทุกคน เรียบร้อยเลย เราทำได้แค่ Sucker Punch นะ เพราะว่าเราตีช้ากว่าตัวนี้นะ Earth Power ไป ฝั่งโน้นส่วนมาเป็น Solar Beam นะ เอ้าร่วงแล้วทุกคน เราก็เหลือ HP แค่ 10 นะ จริงๆแล้วตรงนี้ค่อนข้างสู้ค่อนข้างยากนะ ผมก็หาวิธีแก้ค่อนข้างนานนะตรงนี้ หลักๆแล้วมันจะไปยากตรงตัวแรกนะ ตัวกาดอน ตอนแรกเอาน้ำมาสู้ก็สู้ยากนะ นี่ผมก็หาวิธีต่อสู้มาได้ประมาณนี้นะ ในการเอาชนะแม็กกี้ อันนี้ได้เป็นหิน Mega ของเฮลกานะ ตัวเมื่อกี้เลยที่เราเพิ่งเจอ มีอะไรไหมเนี่ย ซ้ายขวาไม่มี item หลบซ่อนนะ ออกมาแล้วทุกคนเสร็จสิ้นภารกิจในนี้ นี่ถ้าไม่ตัดคลิปนี้ก็กินเวลาค่อนข้างนานนะสำหรับ part นี้ นี่ก็ตัดฉากเอามาแต่ต่อสู้เลย part นี้มันก็จะนานตรงที่ผมอะเอาฉากทุกฉากในการต่อสู้กับทีมแมกมาเข้ามาหมดเลยนะไม่ได้ตัดออกเลย โอเคทุกคน part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เราเจอกันใหม่ใน part หน้า part นี้ bye bye สวัสดีครับ